สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูมานำเสนอนะคะ เป็นต้มมะระผักกาดดองค่ะ สูตรของคุณยายนะคะ เริ่มต้นจากตัวมะระค่ะ มะระนี่เราใช้หนึ่งลูกนะคะ ล้างผ่าซีกนะคะ ชิ้นพอคำแช่เกลือค่ะ ตามด้วยผักกาดดองหั่นนะคะ ชิ้นพอคำเหมือนกันค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ตัวเห็ดหอมแช่ให้นิ่มแล้วหั่นนะคะ แล้วก็ตำตัวรากผักชีกับพริกไทยนะคะ เราเตรียมเครื่องส่วนประกอบครบเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะร้อนเลยค่ะ เอามะระลงไปผัดค่ะ เราจะผัดให้ตัวมะระเนี่ยนะคะ สุกซะก่อนนะคะ มะระที่สุกเนี่ยนะคะ เราจะสังเกตได้ค่ะ ผิวเขาเนี่ยจะเริ่มจากมีความสุกนะคะ มันก็จะสีเขียวเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ลดความขมลงนิดนึงนะคะ ตัวมะระเนี่ยจริงๆมะระผักกาดดองเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะลดความขมมันมีเริ่มต้นตั้งแต่แช่เกลือ เอาลงไปผัดนะคะ ความหอมของตัวมะระก็จะมีมากขึ้นนะคะ พอเราผัดแล้วก็ตักขึ้นพักเอาไว้ค่ะ นำตัวเห็ดหอมนะคะ กับรากผักชีลงไปเจียวค่ะ เราเอาเห็ดหอมลงไปทอดซะก่อนให้เหลืองเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวรากผักชีกับพริกไทยค่ะ เคล้าผัดปนกันนะคะ เราจะนำสองส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนประกอบที่จะไปต้มอยู่ในตัวมะระผักกาดดองค่ะ คุณแม่บ้านก็หั่นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็ตำตัวรากผักชีกับพริกไทย แล้วก็ผัดให้เข้าที่กันนะคะ แล้วก็ตักพักเอาไว้ค่ะ เราจะพักตัวมะระตัวเห็ดหอมไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาผัดเป็นตัวผักกาดดองค่ะ เอานำผักกาดดองมาผัดเพื่อลดความที่เหม็นสาบของตัวผักกาดดองด้วยนะคะ แล้วก็ผัดให้มันมีความไอความร้อนขึ้นผักกาดดอง แล้วก็จะหอมก่อนที่เราจะนำลงไปต้มนะคะ คุณแม่บ้านก็จะได้ตัวมะระที่เราผัดไว้นะคะ แล้วก็ตัวผักกาดดอง เราจะนำสองส่วนนี้นะคะ ไปต้มพร้อมกับตัวรากผักชีกับพริกไทย แล้วก็ตัวเห็ดหอมค่ะ ตอนนี้เราจะต้มในหม้อหุงข้าวเหมือนเดิมนะคะ ต้มน้ำให้เดือด เททั้งหมดลงไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ จากมะระผักกาดดองที่ผัดเอาไว้นะคะ เทลงไปนะคะ แล้วก็คุณแม่บ้านต้มโดยการไม่ปิดฝานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้มปิดฝาแล้วเนี่ยน้ำแกงมันจะขุ่นนะคะ พอคุณแม่บ้านเทตัวมะระผักกาดดองลงไป ก็ตามด้วยตัวเห็ดหอม แล้วก็ตัวรากผักชีกับพริกไทยที่เราเจียวปนไว้สองอย่างนะคะ ลงไปปิดฝาเติมน้ำให้ท่วมตัวมะระแล้วก็ผักกาดดองค่ะ เคี่ยวนานสักพักหนึ่งนะคะ พอเราเคี่ยวแล้วเริ่มมะระเริ่มนิ่ม ผักกาดดองเริ่มนิ่มนะคะ มันจะมีตัวฟองขึ้นมานะคะ ให้คุณแม่บ้านเนี่ยค่อยๆพยายามช้อนฟองออกนะคะ ฟองที่มันขึ้นมาด้านหน้านะคะ รวมทั้งมันด้วยนะคะ ค่อยๆช้อนค่ะ พอเราช้อนทิ้งลงไปแล้วนะคะ ก็เติมน้ำสุกค่ะ เติมไปเรื่อยๆ การที่ให้คุณแม่บ้านต้มในหม้อหุงข้าวเนี่ย มะระผักกาดดองเราจะนิ่ม แล้วก็เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องแก๊สนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ แล้วคุณแม่บ้านก็ไล่ช้อนฟองไปเรื่อยๆ พอมะระเราเริ่มสุกได้ที่นะคะ ก็ปรุงรสค่ะ เราจะปรุงด้วยซอสเห็ดหอมนะคะ ที่เป็นชนิดที่เป็นเจนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวพริกไทยเล็กน้อยค่ะ คุณแม่บ้านก็ปรุงรสเท่านี้ค่ะ เพราะตัวผักกาดดองเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวกับเค็มนะคะ ตัดกับตัวมะระที่มีความขมนะคะ เราก็จะไม่ปรุงอะไรกันมากนะคะ สำคัญคือมะระผักกาดดองก็ต้องเคี่ยวจนนิ่มก่อนนะคะ ถึงจะเข้าเนื้อ ถ้าคุณแม่บ้านทำรับประทานก็ควรจะทำค้างคืนไว้ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าคุณแม่บ้านชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ใส่ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ สวัสดี ขอบคุณค่ะ